เสียงไซเรนดังขึ้นมารถตำรวจได้จอดสนิทอยู่ที่หน้าบ้านสองชั้นสีซีดในย่านหนึ่งของลอสแองเจลิส แสงไฟสีน้ำเงินและแดงกระพริบส่องไปทั่ว คนแรกนักสืบเอวาโรเมโรหญิงสาววัยสามสิบปลายๆก้าวลงจากรถพร้อมกับคู่หูของเธอนายตำรวจหนุ่มไฟแรงคายมิลเลอร์ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเวรของพวกเขาและได้รับแจ้งเหตุยิงกันภายในบ้านหลังนี้เหยื่อคือใครคลายถามขณะที่เขาเนี่ยกำลังจะเดินเข้าไปที่หน้าบ้านรายงานเบื้องต้นบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านชายวัยห้าสิบกว่าเอวาเดินคู่มากับเขากำลังจะเข้าไปในบ้านเช่นกันตอบขึ้นเพื่อนบ้านได้ยินเสียงปืนและโทรแจ้งประตูหน้าบ้านเนี่ยมันได้แง้มอยู่เล็กน้อยตั้งแต่ตอนที่เขาทั้งสองคนยืนอยู่ตรงนั้นพวกเขาสังเกตเห็นร่องรอยงัดแงะเอวามองหน้าคลายทั้งสองคนเนี่ยเอามือประกบกับปืนที่ซองแล้วก็ค่อยๆดึงออกมาอย่างเบาๆจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเดินตามกันมาภายในบ้านมืดสนิทและเงียบแต่กลิ่นคาวเลือดกลับคละคลุ้งอยู่ในอากาศเอวาได้เอาไฟฉายมาเปิดดูเขาอยู่ที่หน้าห้องนั่งเล่นข้าวของกระจัดกระจายโต๊ะกาแฟล้มคว่ำบนพรมมีสีแดงเข้มอยู่มีร่างของชายคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นชัดเจนแล้วว่าเขาเสียชีวิตแล้วคลายเนี่ยมองเอวาพยักหน้าไม่ตอบอะไรเธอสังเกตเห็นร่องรอยกระสุนปืนบนผนังและเศษแก้วที่แตกกระจัดกระจายอยู่ที่พื้นดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้ตามนั้นแหละขณะที่ทั้งสองคนกำลังมองดูหลักฐานที่เกิดเหตุในตอนนั้นนั่นเองเนี่ยก็เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดทั่วห้องอยู่ๆอุณหภูมิก็ลดต่ำลงอย่างกระทันหันจนทำให้เอวารู้สึกขนลุกทั้งๆที่อากาศเนี่ยมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะพวกเขาเนี่ยเดินไปจนทั่วบ้านอย่างระมัดระวังเขาขึ้นไปบนห้องนอนที่ชั้นสองเขาพบว่าก็มีร่องรอยของการต่อสู้ที่รุนแรงกว่าในห้องนั่งเล่นในนั้นน่ะเฟอร์นิเจอร์ล้มระเนระนาดกระจกเนี่ยแตกละเอียดขณะที่เอวากำลังตรวจสอบตู้เสื้อผ้าก็ได้ยินเสียงกระซิบอยู่ข้างๆหูเธอ ออกไป ออกไปจากบ้านของฉันเอวารีบหันกลับไปมองแต่ก็ไม่มีใครอยู่คลายที่อยู่บริเวณหน้าประตูห้องนอนก็มองมาด้วยความสงสัยมีอะไรเหรอเอวาฉันได้ยินเสียงเมื่อกี้เอวาตอบเมื่อกี้นายกระซิบกับฉันเหรอคลายขมวดคิ้วแล้วก็ยักไหล่หูแว่วไปเองมั้งครับนะแต่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากชั้นล่างสุดมันเป็นเสียงที่ทั้งเจ็บปวดและทรมานจนทำให้ทั้งสองคนเนี่ยนิ่งไปสักพักหนึ่งพวกเขาได้รีบวิ่งลงมาบันไดอย่างรวดเร็วและเมื่อมาถึงห้องนั่งเล่นทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมชายร่างที่เสียชีวิตก็ยังคงนอนอยู่ที่เดิมไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเมื่อกี้นายได้ยินไหมเอวาถามด้วยน้ำเสียงสั่นคลายพยักหน้าช้าๆมันมาจากไหนอะแล้วไฟในห้องนั่งเล่นก็ดับวูบลงความมืดเข้ามาปกคลุมทุกสิ่งมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แล้วในความมืดในตอนนั้นเองเอวารู้สึกเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ข้างหลังของเธอเธอสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่พัดผ่านต้นคอ